เอาละฮะวันนี้ก็มาส่งนะครับหนึ่งคันนะครับ เป็นตัวถุงลมเพลาเดียวนะครับ ตัวท็อปของเรานั่นเองนะครับ มีระบบเบรกอัตโนมัติ ใส่แผงข้างด้วยนะครับ ไฟเบอร์นะครับ จัดว่างาม กระทะเอาโคนะครับ แหม สวยจริงๆกระทะ ฝาลอยเนาะ ไฟท้าย LED LED นะครับ อันนี้ขาวเดิมๆเลยครับเดิมของมันเลยนะครับ ใส่ฝาครอบด้วยโอ้เป็นไง ยอด นะครับระบบเบรกอัตโนมัตินะครับเรดาร์2ตัวนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์อยู่นี่นะครับ รู้สึกว่าคันนี้มันจะมีไฟหน้าออโต้ด้วยนะ เป็นออโต้ด้วย เดี๋ยว โอ้คันนี้มันจะเนเธอร์แลนด์ นี่นะครับเป็นออโต้นะครับ ออโต้ วางอยู่แล้ว 20N นี่นะครับนี่ ละเอียดของงานนะครับมี PTO ด้วยนะครับแล้วก็ มีโฮ ถ่ายเทน้ำหนัก ยกล้อ ใส่หัวเก๋ง ตัดแบต ประมาณนั้นนะครับ เบรกมือครับ ลูกเล่นต่างๆก็ พันเกียร์เบรกไอเสียเป็น Opticruise นะครับ ยกถุงลมขึ้นนะครับแล้วก็เอาลงนะครับ เบาะลมเบาะนวดด้วย ไม่ธรรมดาตัวนี้ เดินชมรอบคันกันอีกครั้งนะครับแฟนๆ หอถัง 400 นะครับเนาะคันนี้จะไปวางเครื่องเจนด้วยนะครับเราทำแท่นวางไว้ให้เพราะแชสซีเขาห้ามเจาะนะครับ ใส่ปีกตรงนี้ อ๋อมีข้างล่างด้วยนี่ โอ้พอกระทบกับแสงแดดนี่คือ เงาวับเลยครับพี่น้อง ลม มันเป็นโลโก้เขาเลย แม่สวยจริงๆ ถุงลม5ลูกครับมี5ลูกเนาะ กระถังลมย้ายตรงกลางหมดนะครับ ดิสเบรกทั้งคัน ท่ออยู่ข้างล่างนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ด้วย ดีไซน์ใหม่ นู่นตรงนู้นหัวอาสีแดงจอดอยู่หนึ่งคันหนึ่ง <laughs> โอเคครับวันนี้ก็พามาดูตัว410นี่แหละครับเป็นตัวถุงลมเพลาเดียวตัวท็อปของเรานะครับที่มีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ มีกล่อง ESP ด้วยนะครับ ระบบไฟฟ้ามาช่วยด้วยคันนี้มีระบบเบรกหลายๆอย่างนะครับ การทรงตัวมีด้วยนะครับคันนี้ เพราะเป็นถุงลมนะครับออปชั่นเยอะนิดนึงนะครับ โอเคครับ ครับ